สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้ช่างหำ DIY จะมารีวิวเครื่องตัดหญ้าที่ซื้อมาจากร้านขายของเก่า ในวันนั้นในราคา หนึ่งพันห้าสิบห้า บาท ว่าได้ทำอะไรไปบ้าง ประกอบเสร็จสมบูรณ์ได้สองตัว และก็น่าจะได้อีกสองตัวที่ยังไม่ได้ประกอบ เครื่องนี้มีลงทุนซื้อถังน้ำมันใหม่ ห้าสิบห้า บาทใน Lazada และก็มือเร่งใหม่ ชุดมือเร่งใหม่ ในราคา เจ็ดสิบเก้า บาทใน Lazada และก็มีใบมือสองที่เก็บมาจากร้านของเก่า และก็ดูแล้วน่าจะยังใช้ได้ดี และก็เครื่องนี้ก็มีมือเร่งชุดมือเร่งใหม่จาก Lazada ในราคา เจ็ดสิบเก้า บาท แล้วก็มีหัวเกียร์ หัวเกียร์ตัวนี้เป็นหัวเกียร์ญี่ปุ่นแท้ ตัวนี้ได้มาจากร้านขายของเก่า สามสิบห้า บาท มาฟังเสียงทั้งสองตัวกันครับ ตัวที่หนึ่งเป็นโมเดล สามสองแปด มิตซูเดว่า ที จี สี่สิบ ตัวที่สองเป็นโมเดลโรบิน สี่หนึ่งหนึ่ง แล้วก็เหลืออีกน่าจะประกอบขึ้นแบบใช้งานได้อย่างนี้ได้อีกสองตัวครับที่ซื้อมาวันนั้น โอเคครับสำหรับใครที่อยากจะซ่อมเป็นสำหรับใครที่อยากจะทำโทรมาปรึกษาช่างหำได้ครับผม ครับผม สวัสดีครับ